นะคะทุกคนเราเจอหน่อไม้นะทุกคนเรามาเดินป่าแล้วเราเจอหน่อไม้นะ นี่ เรามาเดินป่ากันนะคะ โอ้เจอหน่อไม้ด้วยทุกคนนี่ เราจะเอาไปทำอะไรสักอย่าง ตรงนู้นมีอีกหน่อนึงหรือเปล่าเราไปดูกัน
นี่มีหน่อน้อยหน่อ
นี่ทุกคน แม่เราบอกว่ามีหน่อน้อยอีกหน่อย นี่ เห็นไหม
ไม่ได้เอาเสียมมา
เดี๋ยวเราค่อยไปเอาเสียมมาขุด
เดี๋ยวนะเดินดู อืม
นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวลองมาขุดลองเอาเอานี่ เอามือหักดูดิ จะได้ไหม อ๋อไม่ใช่ ไม่ก็เสียม อือหือ ไปเอาเสียมยายที่บ้านมาเหอะ
เดี๋ยวเราจะไปเอาเสียมแล้วทุกคนเคทุกคนแล้วค่ะหาเสียมไม่เจอเอามีดมานะทุกคน อ่ะแม่
โอ้
อ่ะแม่ จะมาดูในการขุดหน่อไม้กัน
มันมีหน่อที่ มีใหญ่หน่อหนึ่ง เต่ามัน เฮ้หน่อมันเนี่ยแหละ
หน่อใหญ่มากเลย
เถอะ พอแกง บุญ โอ๊ย
แม่ก็ขุดข้างล่างไป
ใส่อะไรลึกแท้ไม่เก๋ ขาว
เดี๋ยว อืม
โอเคทุกคนได้แล้ว ฮัก
ตัดเอาหัวยอดมันเลย
นี่ ได้มาแล้วนะทุกคน
อืม
อ่อนไหมนะ
ตรงป้องมันเนี่ยอ่อน
แม่
ถือไว้ก่อนลูก มาดูดิแม่ตัดหน่อย
นี่ทุกคน หน่อใหญ่มาก
เนี่ย เยอะ
ตัดทิ้งอะไรเยอะแยะ ก็อ่อน อืม
แค่ยอดยอดมันก็พอแล้ว ไม่แก่หมดแล้ว
ยังตันอยู่เลย นี่ก็ได้เอ้า
โอ๊ยโอ๊ย
เรามาดูหน่อนี้ของเรากันดีกว่า
เนี่ยนอนเลยโอ๊ย
เป็นหน่อเล็กนะทุกคนนี่หน่อเล็ก
ไหน
เออออกบ่ได้ไหม โอเค ตามจริงอ่ะมันมีหน่อนี้อ่ะ หน่อพวกเนี้ยแต่ว่ามันเน่าอ่ะ เนี่ยมันเน่ามันกวาง เราจะมาดูแม่ขุด
แตก
หน่อกันนะคะ
อะไรอยู่เออ นี่ก็
ไม่มีจิ้งจกด้วย
หน่อไม้อะไรที่มันมีหนอนไหมวะ
ก็หน่อไม้นี่แหละ
ยังไม่ขาย
เนี่ยเนี่ยมันเอาไปไอ้นี่ได้เนี่ยเนาะ ไปปลูก
เออ ปลูกปลูกง่ายจะตาย
ไอ้ปลูก เฮ้ย
หั่นเอาแบบนั้นไป
พี่มาหนอนนี่ดิแม่
ไหน นี่เห็นไหมหน่อนี้ เราไปเดินชมสวนกันดีกว่า
ไหนหรอ
เนาะ ยำ
นี่
อืมมันก็นอนนะ ที่มันเอามาขายเห็นไหมนอนอย่างนี้มันทำเรียงสวย
นี่ข้าวต้ม
ต้มมาสิ หมดผล
เดี๋ยวเราไปดูสวนเราดีกว่า
จะมีเนื้อบ่
ก็จะเป็นต้นกล้วยนะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้น อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง
ไหน
ไปชมสวน อันนี้เป็นต้นมะเขือ นี่นะคะ มีทั้งหมดสองต้นนะ นี่จะเป็นตะไคร้นะทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ ต้นพริกเนาะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอต้นมะเขืออีก คือมะเขือเยอะมากทุกคนนี้มะเขือหนึ่งมะเขือสอง นี่นี่นะคะทุกคนเป็นต้นมะเขือยาว นี่มีลูกด้วย ก็จะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งมีผักบุ้ง นี่เป็นต้นมะเขือเต็มเลย นี่เป็นต้นกล้วยนะทุกคน นี่ต้นมะเขือ เราจะมาลุยกัน นี่จะเป็นต้นนั้นนะตะไคร้ทุกคน มันมีเยอะมากเลยนะทุกคนบ้านเรา นี่ ต้นมะละกอ แม่มีมะละกอด้วยแหละ อันนี้ก็จะเป็น ต้นอะไรวะ มันเป็นต้นอะไรนะต้นอะไรสักอย่าง นี่ก็จะเป็นกระเพรานะคะ กระเพรากระเพรานี่ต้นมะละกอนะคะ นี่มะละกอ แล้วก็อันนี้ต้นอะไรไม่รู้เราไม่รู้จัก นี่
ไม่ไรบอลหรอก
เผือกตาแดง
แค่เลย
จ้า นี่ทุกคน ได้มาเต็มไปหมดเลย
เอามาดีจัง
โอ้ยหมดกัด
เก็บมะนาวต้นนี้แล้ว
ยัง
ไม่ไหนหมดแล้ว ตรงนั้นมันหล่นลงเต็มอยู่ ใส่เขียดเก็บไปให้
นี่ต้นอะไร
อันนี้
นาว
โอ้
ต้นบักนาวนะคะ
ส้มโอกับละมุด
ต้นมะนาวอันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้มันไม่เกี่ยวมันมา
ต้นนี้มันหล่นหมดเป็นต้นอะไรแล้ววะใครเก็บไป
นี่ต้นมะนาว
เราตัดต้นนั้นทิ้งละ นะ
เยอะแยะมันก็อยู่ที่เก่ามัน มันไม่โป่งยอดมัน
ไหน
ฝนตกหนึ่งยอดไม่ดียากมันหมุน
อันนั้นต้นอะไรอ่ะแม่นั่นอ่ะ
เนี่ยยอดมันมัน
มะม่วง
ฝนมันไม่ลงยอดมันก็ไม่อันนั้นหนู
มะม่วงพาไปดูกันมะม่วง
ฝนตกมันยอดน่ากินนะ
บักม่วงนะคะทุกคน
ไม่มีใครมาซื้อแน่เลย
ไม่ขาย
มะม่วงอันนี้เป็น
ตำรวจมาจับไม่ให้เองให้เลย
ขานะคะ
เดี๋ยวผิดเข้ามา
อันนี้เราไม่ถ่ายให้ดู
จะมาเก็บกันแค่เอง
เนี่ยหม่อนไม่เด็ดใบออกไม่แตกหรอกพี่
อะไร
หม่อนเนี่ย
มันน่าจะฟันมันเลยปล่อยมันกัน
ต้องฟันต้องเอาเบ็ดละฟันเอายอดออกมันไม่
มอน
เดี๋ยวปล่อย
ออกหรอก ออกลูก อยู่บ้านต้นหน่อยหนึ่งออกลูกเต็ม
อันนี้ต้นเอ่ออันนี้ต้นแค
ต้นแค ที่แบบกะเพราเยอะแยะมึงเก็บเลย ฮะ
มีแล้ว
มีไหม ที่บ้านมีไหม
มีละ แค่ไม่ออกดอกว่ะ
ออกดอกเดียวอ่ะ
มันเป็นลูกมันละต้นใหญ่ๆต้นเล็กมันมันจะขึ้น
นี่ก็จะเป็น เป็นมะกรูดที่เราเก็บมาได้ เต็มเลยทุกคน
ไปหัวกระต่ายมาป่ะ แล้วหัวกระต่ายมาป่ะ
เมื่อวานอะ ไป
ได้เลยอะไร
ไอ้วะหกหกห้าหนึ่งแปด
ว้าเยอะแค่ไหน
อ้าวสองหางเอง
แม่
สามตัว
แม่ถือดิ
ก็ตัดเอาตัว
นี่กูดมะกรูด ไปดอง
นี่คน
เนี่ยมะนาว
ต้องใช้เขียดมันเก็บไว้ค่ะมันหล่นแน่เลย
ต้นมะนาวเต็มเลย
เฮ้ยดูในเหลืองๆข้างใน
ใช่ข้างหลังข้างในเต็มเลย
แก้มว่าจะ ลูกเหลืองๆตัวน้ำมันเยอะ
อุ้ยมดอะไรต่อยวะเนี่ย
นี่น่ะเขาไปเอามาลูกใหญ่ๆเอาไม้เขี่ยไปทางนู้นฝั่งนู้น
มดตะนอยไหม
เขี่ยทางนี้ก็ได้
มะนาวมีเต็มเลย
นี่ไปทำต้นกล้วย
ทุกคน
มันเหลืองอยู่ทางนู้น
แม่มาทางนี้เร็ว นี่มองไม่เห็นอะไรเลย
นี่
ลูกก็เลยเลยนะทุกคน นี่ นี่ มา นี่นะ
ไปเถอะ
ลูกก็เลยเลย
เดี๋ยว
คือแบบ
หมอน
ลูก
โอ้ยลากดินหมดละ
กำลังดีเลยนะคะทุกคน ไป
อืมสามลูกเออเนี่ย
อันนี้แม่เรากำลัง เก็บนะคะ
มัน
ว่าในทุกคนใต้นี้คือมีแต่
แดงกัด
หมดไอ้แตกแล้ว
มันหล่นนะ
ยายแตกนี้
เดี๋ยวเราพาไปดูมะนาวกันอีกนะ
มีหลายอย่าง
กล้วยอะไรเนี่ยต้นน้อยๆนี่
กล้วยเขาเรียกอะไร กล้วยไก่
นี่ก็ หลังบ้านเรานะทุกคน
เหมือนกล้วยหอมป่ะนะ
นี่ทุกคน
มือนางเหรอ
มือนาง
นี่อีกลูกหนึ่ง โป๊ะ
อุ้ยโทษโทษโทษ
นี่ทุกคน อีกลูกหนึ่งสองลูกแล้ว นี่ลูกที่สาม นี่ลูกเบลอเลยนะ
ว่าหาไม่ถึง
เห็นอย่างนี้นะคะเราไม่ขาย
หมดแล้ว
<laughs> คนฟัง ก็จะเป็น มันก็จะเป็นน่ะตรงนั้นน่ะเห็นไหมทุกคน อันน่ะที่มันมีหญ้าเยอะๆตรงนั้นน่ะ เป็นผักบุ้งนะคะ แล้วก็ไปกันโลด
ต้นนู้นน่ะเป็ดนะ
เหมือนกันนี่แหละโอ่งมันเอามา
เป็นต้นวาสนานะ
ต้นนี้อยู่กับน้ำ
นี่นะคะทุกคนต้นมะพร้าว
มันไม่ปลูกกันเมื่อทีแม่
ต้นมะพร้าว นะคะทุกคนต้นมะพร้าว
โอ้ยหมดกัด ลูกเขียวเขียว
ต้นมะพร้าวนะคะ
ลูกเหลืองเหลืองลูกเล่น้ำดีเลย
นี่ก็จะเป็นพวกแบบเออเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนนี่มะนาวเราออกมาให้ดู
ทำดีมันลูก
คือแบบเต็มเลยนะ นี่คนเป็นลูกเก็บมอง
เป็น
นี่
น้ำดี
นี่
อืม
ถึงแล้วแต่
ลูกไปเริ่มเลย
มันแตก ฉีกมันตะกี้เนี่ย อืม
เอาไปจิ้มมันติดไหมวะเนี่ยแม่
อะไร
กิ่งมันไปจิ้มดินติดไหม
ตอนเอาเดี๋ยวแม่จะตอนให้ มันกำลังออกดอก
นั่นน่ะข้างในมีอีกลูกหนึ่ง
ออกดอกแล้ว
ป๊าดมดแดงเนี่ย
เขาเสียบ
ปักมดแดงค่ะ
เขาใส่ขวดพลากออกแล้วก็เอามาใส่อันนั้น
มดแดงเต็มเลย
อย่าไปใกล้เท่านะกัดเจ็บที่หายแดงหาย
โอ้โหนู่นไงออกไม่ได้ปะ
อืม
สองลูก
ฮะ
เหลือง ไหนไหนไหนไม่ขอมี
มดด้วยเจ็บกัดเจ็บแล้วตายมดหานี่
แก้มแพ้มดนี้ นี่
อืม นี่ กัดยายหน่อยเดียวคันเป่า
นี่ทุกคนอีก
ดูสิน่ะ
พอแล้วอันนั้น
แบบนึง
แดงไปหมดเลย
เอ๊ะดูดู
เอื้อมเอาอันนั้นตรงนั้นน่ะ
แพ้มาแพ้มดแดง
เอื้อมเอามะนาว ก็เป็นมะนาวพวงอะไรดูดูสิ มันเป็น
อืม
เป็นห้าลูกหกลูก มันกำลังออกดอกอยู่ ผมรดน้ำมันกินทั้งปีไป ท่าน
ไปกันเถอะทุกคน นี่ได้มาเต็มเลย มีมะนาวตรงนู้นแล้วก็มีหน่อไม้ มีมะกรูดนะคะ
เฮ้ย ไป
ไปทุกคนกลับบ้านกันเถอะ